ก่อนอื่นนะจ๊ะทุกคนนะคะ ใส่พริกกับกระเทียมลงไปจ้า จากนั้นนะจ๊ะ เติมนะคะ ผงนัวลงไปจ้า เติมนะคะ น้ำตาลทรายขาวลงไปจ้า ตามด้วยนะคะ ถั่วตัดจ้าทุกคนนะคะ ถั่วตัดนี้ใช้สองห่อจ้ะนะจ๊ะ ใส่ลงไปเลยจ้า จากนั้นนะจ๊ะ โขลกรวมกันเลยจ้าทุกคน จ้ะทุกคนนะคะ หลังจากที่เราโขลกนะคะ เนี่ยค่ะนะคะ น้ำจิ้มเมี่ยงของเรานะคะ ก็ประมาณนี้จ้ะทุกคนนะคะ ถ้าใครไม่อยากจะโขลกนะคะ ใช้เป็นเครื่องปั่นนะคะ ปั่นเอาก็ได้จ้ะนะจ๊ะ แต่วันนี้เหินฟ้าอินดี้นะคะ ใช้เป็นครกตำเอาจ้ะทุกคนนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาปรุงค่ะนะคะ ค่ะนะคะ ตำประมาณนี้แหละจ้ะ เติมนะคะ น้ำกระเทียมดองลงไปจ้าทุกคน จากนั้นนะจ๊ะ บีบน้ำมะนาวลงไปจ้า ใส่น้ำปลานะคะ ลงไปนิดหน่อยจ้า เรียบร้อยจ้ะนะจ๊ะ น้ำจิ้มเมี่ยงอร่อยๆ ของเราจ้า คลุกเคล้าคลุกเคล้าจ้า เราก็จะได้น้ำจิ้มเมี่ยงนะคะ ที่แสนอร่อยจ้ะทุกคน เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า นี่ น้ำจิ้มเมี่ยงอร่อยๆ ของเราจ้า แซ่บๆ เลยจ้ะทุกคน ตักเสิร์ฟจ้า ตักเสิร์ฟจ้าทุกคน น้ำจิ้มเมี่ยงอร่อยๆ ของเราจ้า เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า
วันนี้ก็ได้พาทุกคนมาทำน้ำจิ้ม Miang Goong ที่แสนอร่อยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ วันนี้บ้านเหินฟ้าอินดี้ก็คงต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อน ก่อนจะจากกันฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้กับบ้านเหินฟ้าอินดี้ด้วยนะคะทุกคน ขอบพระคุณทุกเลิฟทุกไลค์ที่เข้ามารับชมค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขค่ะ ร่ำรวยเฮงๆ ทุกคนค่ะ ลาไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ